สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เด็กๆสอบเป็นวันสุดท้ายนะ เลิกเรียนกลับบ้านมาเร็วค่ะ ก็เลยให้มาช่วยตัดตกแต่งกิ่งต้นมะเขือเทศค่ะ เพราะว่าตอนนี้มะเขือเทศของเราออกลูกแล้วนะคะมะเขือเทศสีดาเนาะ แล้วใบค่ะ ใบมะเขือเทศเยอะมาก นะคะ เดี๋ยวจะเป็นมะเขือเทศบ้าใบนะ เดี๋ยวผลเขาจะไม่ดกค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาตัดตกแต่งกิ่งต้นมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวจะให้ น้องๆนะคะ ลูกสาวลูกชายของต่ายเองนะคะ มาช่วยกันตัดตกแต่งกิ่งค่ะ อันนี้ต่ายก็จะให้ดูก่อนนะคะ ว่าเริ่มต้นเป็นแบบนี้ เราจะเห็นความดกของใบนะคะ ทั้งแถวนี้เลยนะคะ ทุกคน ความดกของใบต้นมะเขือเทศดกมากนะ ใบเขาเยอะมากค่ะ แต่ใบเยอะเนี่ยเราจะต้องเอาออกนะ ในช่วงที่เขาออกดอกออกผลเนี่ยจะต้องเอาใบออกค่ะ เพราะว่าสารอาหารเนี่ยจะได้ไปเลี้ยงอยู่ที่ดอกและผลค่ะ ผลจะได้ใหญ่ๆ อย่าให้มีใบเยอะจนเกินไป แต่ว่าเราจะไม่ได้ตัดใบออกหมดเลย เราจะไม่ได้ให้เขาโล้นขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องมีใบเก็บไว้สังเคราะห์แสงด้วย จะได้มีอาหารให้พืชเลี้ยงลำต้นเจริญเติบโตได้นะ แต่ว่าใบส่วนล่างๆ ใบที่รกๆไม่จำเป็นเราก็จะต้องเอาออกค่ะ อันนี้ก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องๆเลยนะคะ อ่า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงตอนที่น้องตัดเสร็จเลยแล้วกันนะคะทุกคน งั้นต่ายขออนุญาตสต็อปคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่ตัดเสร็จแล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ อาลี่ลูกสาวนะคะ ก็ได้ทำการตัดตกแต่งกิ่งต้นมะเขือเทศ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้โล่งๆเลย สำหรับต้นมะเขือเทศนะคะ ออกลูกเพียบค่ะ ออกลูกทุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดตกแต่งกิ่งแล้ว ให้เขาโล่งๆแบบนี้ นี่เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ